วันนี้นะครับก็มี
ครับ
ร้านอาหารที่จะพาไปกินกัน
นั่นนะสิ ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รอคอยว่าเชฟเอียวจะเอาที่ไหนมา
ครับ จะพาไปกินปลากระพงต้มผักกาดดองเป็นแบบจีนเสฉวน
อ้าว
มีพริกทอดลอยมามีน้ำมันพริกโอ้โหแบบว่าผมว่าแซ่บน่าดูครับ
อ้าว โอ้ อย่างนี้ก็เป็นมุมใหม่กับการกินปลากระพง
ครับ
ไปดู
มาแล้วครับ วันนี้จะพาไปกินของอร่อยกับที่นี่เลย อาหารจีนสไตล์เสฉวนที่ใช้เนื้อปลากระพงมาต้มแบบนี้ เมนูที่จะพามาเปิดต่อมรับรสในวันนี้ นั่นก็คือปลากระพงต้มผักกาดดอง ซึ่งเมนูนี้ไม่ใช่ต้มผักกาดดองธรรมดาธรรมดาแบบบ้านเรา เพราะเขาจะมีทั้งเทคนิคทอด คั่ว และต้ม เพื่อให้รสชาติและรสสัมผัสทั้งหมด ผสมผสานรวมกันอย่างเป็นเอกลักษณ์ โดยรสชาติที่โดดเด่นของอาหารจีนสไตล์เสฉวน ก็คือจะเน้นความเผ็ดร้อนจากพริกเมื่อตักซดเข้าปากแล้ว ตัวน้ำซุปจะมีความเปรี้ยว เค็มกลมกล่อมจากผักกาดดอง ที่ดองมาด้วยระยะกำลังอร่อย ได้ความเผ็ดจัดจ้านของพริกแห้งและน้ำมันพริก เนื้อปลากระพงมีความนุ่ม ดูดซับรสชาติของน้ำซุปทั่วทั้งชิ้น กินคู่กับอาหารจีนเสฉวนอย่างหมูผัดพริกหยวกจีน และหมูสามชั้นอบผักดอง ช่างเข้ากันและไปด้วยกันได้ดีจริงๆ ใครที่ชอบกินปลากระพง แล้วยังคงจำเจกับการกินแบบนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาว หรือปลากระพงทอดน้ำปลามาจนเบื่อแล้ว เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งรสสัมผัสที่ชูรสชาติของปลากระพงได้เป็นอย่างดีในอีกหนึ่งมิติที่ไม่ซ้ำทั้งหน้าตาและเทคนิคการทำที่เห็นแล้วน่าตักซดสักคำไหมล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ยอืม